เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach brave souls เช่นเคยนะ อ่า วันนี้ก็มีกาชาดีๆอ่ากาชาหนึ่งที่อยากมาแนะนำนะฮะ นั่นก็คือ Dream parade เป็นกาชาแบบ รวมเทศกาลหรือเปล่ากาชานี้ แต่สองตัวหน้าตู้อ่ะเป็นคริสต์มาสนะฮะ อ่าโยริจิแดงกับ ฮาริเวลม่วง สองตัวนี้ดีด้วย drop น้ำหอมทั้งคู่นะ อ่าโดยกาชานี้มาวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สาม เดือน สี่ นะฮะ ระยะเวลาก็สั้นพอสมควรนะ ถ้าจะเอาก็เอากันเลย ก็ในตู้ก็น่าเสี่ยงอยู่ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาต อธิบายนะฮะ มัตสึโมโตะแดงตัวนี้เทศกาลตรุษจีนครับ อ่า เป็นยมทูตสังหารอรัญคาครับบล็อกการหลบหลีกของอรัญคา เล่นเก่งในอรัญคาสีเขียว เล่นได้ดีมากๆครับสำหรับตัวนี้ อ่า ส่วนใหญ่ น่าจะลงหอคอยนะ ต่อไปก็เป็นลูเคียส้มครับ ตรุษจีน อันนี้ยมทูตสังหารอรัญคาครับ ไม่ติดแข็ง มีสะท้อนกลับและฟื้นฟูครับ ซึ่งเป็น ability ที่ดีมาก โจมตีซ้ำขณะล้มครับ ล้มแล้วซ้ำครับ เก่งดันกิวอรัญคาครับ สำหรับลูเคียส้มตัวนี้ฮะ แล้วก็ เล่นดีมากๆตัวหนึ่ง เก่งพอสมควรเลย ต่อไปเป็นกิมจอฟ้าตัวนี้เทศกาลน้ำชาครับ อ่า อารันคาเอสปาดาสังหารไร้สังกัดหอคอยต้องการตัวนะครับ ลิงก์ดี ลด cool time สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ บล็อกการหลบหลีกของไร้สังกัดฮะ ไม่ติดไฟ โจมตีซ้ำขณะล้มเหมือนลูเคียเลย แล้วก็ drop น้ำหอมแดงเล็กบวกห้า เล่นได้ดี สำหรับบังคับมือนะ ไป auto อ่าอาจจะไม่แนะนำ <coughs> ต่อไปเป็นลูกเอ่อชูเฮฟ้าครับ อิสเกะชูเฮ ตัวนี้เทศกาลน้ำชาเหมือนกัน อ่า ตัวนี้ก็เป็น ยมทูต สังหารฮอลโล หลบหลีกความเสียหายจากฮอลโล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ไม่ติดแข็ง แล้วก็ เก่งในดันกิลฮอลโลระยะไกลฮะ เก่งมาก สำหรับชูเฮ ต่อไปเป็นฮิโรโกะชินจิเขียว ตัวนี้ก็เก่งอยู่นะ นะเป็นอายาคาชิ ไม่แน่ใจว่าเป็นเทศกาลหรือเปล่านะ แล้วก็ ยมทูตฮอลโลสังหารยมทูตครับ หอคอยแน่นอน แล้วก็ลิงก์ดีลด cool time สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บล็อกการหลบหลีกของยมทูตครับ เก่งในยมทูตนะตัวนี้เล่นได้ดีมากๆสำหรับชินจิ เป็นตัวที่ยังไม่เก่านะฮะ ต่อไปเป็น อ่าอิจิโกะขาว อิจิโกะไวท์ อายาคาชิ จะเป็นอายาคาชิตู้เก่านะ ไม่ใช่ตู้เดียวกับฮิราโกะนะฮะ แต่เขาโดดเด่นตรงเขาตีตีแรงอยู่นะ เป็นสายตีปกติครับ ถ้าสองมี vortex รอบตัวแบบไม่ติดตามนะ ยมทูตสังหารไร้สังกัดครับ ไม่ติดไฟ แล้วก็เล่นได้ดีมากๆ ต่อไปเป็นมัตสึโมโตะเขียว <coughs> ตัวนี้คิดมัดคิดมัดเก่าแล้ว ยมทูตสังหารเอสปาดาพอเล่นได้ไม่ถึงกะเก่งอะไรมากมายนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นตัวเก่าสุดในตู้เลยด้วยนะฮะ rate ปกติ สี่จุดห้า หนึ่งจุดห้า step ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ถือว่าปกติ การันตีทุก step ที่ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ <coughs> ฮาริเบลม่วงครับ ตอนนี้อรังคาเอสปาดา สังหารยมทูต ตัวนี้เป็นสาย เอส พี นะ สองตัวหน้าตู้ของเรา เอส พี สูงถึง แปดร้อยสี่สิบเจ็ด เลย แล้วก็ ไม้ตาย ไม้ตายติดแข็ง ลิงก์เป็นลิงก์ที่ดีมากครับ เมื่อพลังกายเต็มค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ว่าจะเป็น โจมตี skill หรือว่าโจมตีปกตินะ เพราะมันเป็นโจมตีทั้งหมดเลย บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ passive ครับ เมื่อเลือดเต็มครับ skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง โจมตีทะลุกาดและมุดดิน passive ดีนะ Ability ที่มีโอกาสได้ครับ ความเสียหายแรง สี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ความเสียหายไม่ตาย สี่สิบ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาที เมื่อศัตรูติดสถานะแช่แข็งครับ ความเสียหายทั้งหมดบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cool time ถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ จำนวนยาเสริมพลังลิงก์ปัญญาที่ได้รับบวกห้า แล้วก็ drop คลังฮะ แล้วก็เป็นตัวสังเวียนด้วยนะ สังเวียนเลเวลหนึ่ง สอง ห้า และสิบ ค่า status ทั้งหมดบวกสิบ super armor ได้รับ item เสริมพลังเมื่อเริ่มบวกสองฮิต ถ้าโจมตีแรงบวกหนึ่ง ขออนุญาตสรุปฮาริเบลตัวนี้นะ ฮาริเบลตัวนี้ก็มีดี อ่า ลิงก์ฮะ ลิงก์ดีมาก เมื่อพลังกายเต็ม เอ้ย อะไรวะ เออ เมื่อพลังกายเต็มค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เล่นสะดวกเล่นง่าย พอที่จะแรงอยู่ไม่ถึงกับเบา ไม่เบานะ drop น้ำหอมเล็กส้มครับ drop คลังแล้วก็สังเวียน ต่อไปเป็นชิโฮอินยูริจิแดงตัวนี้ยมทูตสังหารควินซี่ครับ ผู้สังหารที่แบบดีมากๆ ขอคอยต้องการตัวเลย สาย เอส พี เช่นกัน แปดร้อยสี่สิบสาม ไม้ตายนะฮะ ไม้ตายติดช็อต ลิงก์ ลิงก์ดีมากๆครับ นั่นก็คือ drop เพิ่มจำนวน drop หยาดน้ำถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สีแดงน่าจะ drop หยาดน้ำเขียวนะ Passive ยกเลิกการศัตรูครับจำนวนหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งแล้วก็ฮิวหมูฮิวทีม Ability ความเสียหายแรง สี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่งความเสียหายไม่ตาย สี่สิบ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาที ยืดเวลาท่าเสริมพลัง ลด cool time ท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ จำนวนยาเสริมพลังสีเขียวเล็กบวกห้าครับ เพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังตัวนี้ มีฮิวทีมด้วยท่าสองฮิวเลือดทีม อ่า ดอกหยาดน้ำเอ้ยไม่ใช่ดอกหยาดน้ำ ดอกน้ำหอม เขียวบวกห้านะฮะ แบกทีม แล้วก็ ลิงก์ ดอกหยาดน้ำสีเขียว สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ชิโฮอินโยรุอิจิตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดี ดีมากตัวหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูกัน เดี๋ยว อ่ะฮะ มาครับ โจมตีไกลโจมและโจมตีเร็วมาก โจมตีโดยการปาของฝันฮะ อ่า ท่าหนึ่งปูพรมแดง ลักษณะตรงยาว อ่า ท่าสองเป็นท่าฮิวเลือดนะ ก็ลักษณะกลมๆด้านหน้ากว้างอยู่พอสมควร ท่าสามทั่วแมป อุ๊ย อ่า หลบทัน ปึ๊บ หลบทัน ไม่ตาย เดินพาเลทครับ เออ หมดเวลา เอาต่อไปเดี๋ยวไปดูฮาริเบลกันบ้าง จริงๆผมต้องรีวิวฮาริเบลก่อนนะ แต่เผอิญไปกด อ่า ชิโฮอินก่อน อาจจะดูสับสนเล็กน้อย อ่ะ มาแล้วครับ ฮาริเบล โจมตีไกล โจมตีเป็นน้ำแข็ง แล้วก็น้ำแข็งสวยมาก สวยกว่าเจ้าตัว อ่า โทชิโร่อีกนะ โจมตีสวย โจมตีน้ำแข็งสวยกว่าโทชิโร่อีกอะ เห็นไหม โทชิโร่น้ำแข็งไม่ได้สวยขนาดนี้นะ เอาท่าหนึ่ง ปั๊บ น้ำแข็งตรงไปด้านหน้า ท่าสอง น้ำแข็งกลมๆดูดนิดนึง แล้วก็พุ่งไปด้านหน้า ท่าสาม มา เอ่อ ทั่วแมปแต่ไม่กว้างเท่าไหร่นะฮะ เท่ากันกับโยโรอิจินั่นแหละ แต่ว่ามันไม่กว้าง บางตัวมันจะมี ability ที่แบบว่า อ่า เพิ่มขอบเขตโจมตีแรง อันนั้นมันจะโจมตีกว้างกว่านิดนึง ท่าสองปึ๊บ กลมแล้วก็ปล่อย ไม่ตาย
さあ、とっておきの時間を過ごそう。
เหมือนอยู่บนเค้กเลยนะ
照らしたぜ、幸福のきらめきを。さあ、
โอ้
さあ、
โอ้ ติดแข็งกันแบบเยอะมากครับ ทุกตัวเลย
見せていざない。
受けてみせて。
ตัวนี้เป็นตัวที่เมื่อเลือดเต็มแล้ว skill จะแรงเพราะฉะนั้น พยายามเลือดอย่าให้ลดนะฮะ หาพวกฟื้นฟูเมื่อเข้าฟิลใส่ก็ได้นะ โอเค เอาละฮะยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ